เขาถามว่าเราอยู่เท่าไหร่ทุกคน เราอยู่เท่าไหร่ดี <laughs> 21ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Where is my water 2 นะคะ ก็เป็นเกมที่หาน้ำมาให้ไอเคไอโขงครอบครัวนี้อาบนะคะ หลายคนน่าจะเคยเล่นแล้วนะ เพราะมันไม่ใช่เกมใหม่อะไรนะคะ ที่เราเอาเกมนี้มาเล่นวันนี้ก็เพราะว่า วันนี้อยู่ในช่วงสงกรานต์นะคะต้องการน้ำมาดับร้อนกันสักหน่อย ไป ไอเคอาบน้ำกับเป็ด ภาพโคตรยืดฮะ มันทำมาสำหรับโทรศัพท์ที่มันจอสั้นกว่านี้นะคะ เมื่อก่อนเนาะ ก็ต้องพาน้ำไปหาไอเคนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นสอนเล่นอยู่ เอาน้ำเก็บเป็ดด้วย ก็ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ ยากกินสมองเข้าไป ก็ด่านแรกๆก็ไม่มีอะไรเนาะ เราไม่ได้มาเล่นถึงด่านสุดท้ายนะคะวันนี้ เล่นให้พอชุ่มฉ่ำหนำใจกับ การที่แบบว่าสงกรานต์แต่ไม่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ <laughs> ดูกดแค้นแค้นเคือง ไป เรื่อง2อันนี้มีการเลื่อนธงนะฮะ พาน้ำลงมา อย่าไปติดค้าง อย่าไปติดค้าง เฮ้ย เดี๋ยวล้น แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งหัวร้อนนะ <laughs> บอกตัวเอง มาสิ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ ใครเขาบอกได้อยู่แปลว่าไม่ได้ โอ้ ลงได้วะ เฮ้ย อย่าออกไปแหม จะสุดแล้ว จะสุดแล้ว เป็ดยังบ่ครบ เป็ดยังไม่ครบน้ำจะไปหมดละ บางทีมันจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะคะ ครีมอาบน้ำ ยาสระผม เฮ้ย เอาเรื่อง ไงล่ะฮะ น้อนเป็ดครบ ไป จระเข้อะไรอาบน้ำกับเป็ดมา ไม่กินเป็ดอ่ะ เป็ดยาง นี่นม ด่านนี้มีนมเหรอ ใช่ รู้สึกว่าด่านนี้จะมีนมซ่อนอยู่หรือเปล่า เหมือนคุ้นๆ เราทำไงให้น้ำมันมาหาเป็ดตัวนี้อะ เอาใหม่ <laughs> มันต้องมาทางนี้นะ ไม่งั้นน้ำมันออกหมด เอามานี่ก่อน ได้แล้ว คนสมาธิสั้น ก็ต้องใช้สมาธิเยอะก็ปกตินิดหน่อย มากกว่าคนปกติ นี่ New Challenge คืออะไรเหรอ นี่ คือ กลับหัวปะ เห็นไหม โอ้โห เรากลับหัวเล่นได้ไหมคะ จะอ้วกเวียนหัว น้ำทุกหยดมีค่า อย่ามาซ่ากับเรา อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย น้ำ ทำไม เฮ้ย ไม่เอาได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ ได้ ไอ้แค่ตัวน้อยคืออะไร เขาได้จูเนียร์วรนุช <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย มีของ นี่ไงนม นี่คือ อ๋อ แล้วอันนี้ก็ใช้เปิดตรงนี้ แต่ว่าเราต้องเอาน้ำมาหาเป็ดตัวล่างด้วยอะ ทำไงวะ น้ำมันจะมาหาเป็ดตัวล่างได้ยังไงอะ ดูดิ ดูดิมันไปเอาเป็ดน้อยไม่ได้อ่ะ ทุกคนเอาเป็นว่าช่างมันนะ ขี้เกียจ <laughs> ใครหาวิธีได้ก็เอามาอวดด้วยนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเคยทำได้นะ แค่อาจจะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ไงโนม นี่อันนี้คือด่านต่อไปมันจะเป็นอะไร คือ ห้ามเอาน้ำโดนเป็ด เป็ดบ่ชอบน้ำบ่ เรียบร้อยฮะ ยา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  อู้ เกือบไปแล้วเด้อ เกือบได้เป็ดมา1โตแล้วเด้อ เนี่ยเห็นไหมพอบอกไม่เอาเป็ดอะง่ายเลย พอเอาเป็ดอะไม่ได้ <laughs> วิสกินเป็ด ใช้เป็ด18ตัวในการเปิดแผงไม้ เรียบร้อยไปละ นี่ ยิ่งเก่งๆอยู่ วิอ๋อ มีเป็ดช่วยเหรอ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่ะ อ๋อ เป็ดดูดน้ำ อันนี้ดี อันนี้มันจะเปิดตรงนี้ เฮ้ย น้ำไปไหนหมดล่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเล่นด่านธรรมดาแล้วกัน มันชอบเลื่อนให้เหลือเกิน อันนี้แปลว่าได้แล้วใช่ไหม นี่ต้องไปเอาเป็ดด้วย อือหือ อือหือ ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน คำใบ้ คำใบ้ ไม่ใช่ ไม่อยากใช้ ไม่เอา แค่นี้ก็ดูโง่อยู่แล้ว ใช้อีกโง่อีก โง่กว่าเก่าอีก เราก็เปิดตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่องนี่หว่า เนาะ เนาะ อะไรวะ ซื่อบื้ออยู่ได้ตั้งนาน เออ อะไรวะ <laughs> ห้ามด่าความโง่เขลาของข้าในครั้งนี้เด็ดขาด ตัวอะไรอ่ะ ไอเป็ดวายร้ายเหรอ Try to catch him, catch him 3 times to earn a ducky costume, but be quick, he move to a new level after 24 hours. ไป นี่ไง Mystery Duck เล่นเลยอ่ะ Collect the mysterious Mystery Duck to win. ฮะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดป่วนอะ เราก็ต้องเอาน้ำสาดใส่หน้ามันให้ได้ใช่ไหม น่าจะต้องอันนี้ก่อน ได้ สบาย มันรับน้ำเอง <laughs> ได้แล้ว คอสตูมน้องดัก เฮ้ย เราผ่านมาแล้วนี่เมื่อกี้ แต่ว่าเราจะพาน้ำมาหาอันนี้ได้ยังไงวะ อือฮึ ได้ไหม น่าจะได้มั้ง อือหือ ทำไมอ่ะ มันดีดอ่ะทุกคน มันดีดไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ทันได้เป็ดอีกตัวไงตัวนั้นน่ะน้ำพอ เออ 2 ตัวพอแล้ว <laughs> น่าจะชุ่มฉ่ำพอแล้ว อาบน้ำ10 ด่าน ไอเด็ก2ตัวนี่จอมซน ไหนให้ทำอะไรมาดูซิ อันนี้มันเป็นลมใช่ปะ คล้ายๆเป็นอากาศปะ อย่าบอกนะพลาดแต่เริ่มเลย Holy shit ได้แล้ว นี่ สบายบือ รีไปกี่รอบ สบายบือเนี่ย รับกลิ่นตดเต็มที่ เป็ดขนตางอน รักรัด เป็ดรีบอ่ะ รัด อ๋อ ไอ้นี่อีกแล้ว รีบจริง รีบจริง ไอ้หลังๆเวลาที่มีเชื้อรา มีอะไรด้วย น้ำเป็นพิษด้วย โอ้โห โคตรปวดหัว ลงมาเร็ว น้ำ วิ่งตามกันมา ได้ป่ะน่ะ โอเค กว่าจะมาถึงน้ำหายไปกี่หยดแล้วเนี่ย รีบลงมา ไม่น่าให้น้ำไปทางนู้นเลยว่ะ เฮ้ย ลืม ด่วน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  <laughs> จะบอกว่าตอนนี้ มือปัดมั่วไปหมดนะ จอโทรศัพท์จะลายแล้ว ลายแล้วแหละ ไม่จะแล้ว มาแล้ว เรียบร้อย มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะชุ่มฉ่ำกับน้ำ <laughs> อะไรอ่ะ ไอเป็ดนี่มันเอาลมใช่ป่ะ แสดงว่าน้ำน่าจะต้องไปข้างล่างนี้ ชิบหาย <laughs> ลืมต้องเอาลมไปให้เป็ดตัวหนึ่งก่อนอะ ตัวข้างบนอะ ได้ อุ้ย เรียบร้อย ตดออกแล้ว <laughs> น้อนอลิส ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไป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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้ว ตดโดยไม่มีเป็ด earthquake ก็คิดซะว่ามันเป็นน้ำเนาะ แต่อันนี้ต้องเอา อะไรนะ ได้ไหม พอยัง ได้แล้ว นี่ เรียบร้อย ตดกับหัวก็ได้ถ้ายากนะคะครั้งนี้ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย อะไรวะ ไม่เคยเล่นไปถึงด่านท้ายๆนะคะแต่ว่าเคยผ่านท่อนี้นะ อาจจะเคยมาถึงแถวๆนี้มั้งไม่รู้อะ เพราะหลังๆก็ไม่ผ่านละ ด้วยความหัวร้อนนะคะ <laughs> ก็วันนี้ก็รับความชุ่มฉ่ำสำหรับวันสงกรานต์กันไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเราแล้วก็คอยดูคลิปเราตลอดมากๆนะ อุ้ย ไอเคเลย <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเนาะ เพราะว่าปีนี้ติดเรื่องโควิดกันซะเยอะจนไม่มีเวลาไป <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเวลา คืออาจไม่มีโอกาสได้เล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ ไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ บ๊ายบาย ฮะ <laughs>